พี่น้องโปรไปเบิ่งสกุลสกลพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องอ้วนคือเก่าพี่น้องสิพาไปเบิ่งเห็ดเนาะพี่น้อง เห็ดขี้มันต้นเนี่ยพี่น้องอยากฮู้แล้วมันบอกว่าหน้าตามันสิเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ นางตีเราไปหาแต่เช้านี่เนาะพี่น้อง หน้าตามันสิเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง นี่ นี่เนาะพี่น้องเนาะ หน้าตามันสิคล้ายๆกับอ่าเห็ดอ่า <coughs> เห็ดเฟืองเนาะพี่น้อง แต่มันไม่ได้ออกอยู่เฟืองเนาะพี่น้องมันออกอยู่ อ่าขี้มันต้นเนาะพี่น้องเขาเจ้าซื้อมันที่เฮาเฮ็ดสวน นั่นน่ะแหละพี่น้องเขาเจ้าก็บดเอาเนาะพี่น้องบด ขี้มันแล้วเขาเจ้าก็ทิ่มเนาะพี่น้องเปลือกมันนะว่าง่ายๆกับเปลือกมันแหละพี่น้องเอ้ยเปลือกมันนั่นแหละพี่น้องเขาเจ้าก็ทิ่มเนาะพี่น้องทิ่มลงอ่าลงห้องเนาะพี่น้องล่ะ บัดนั้นแล้วมันก็ออกเฮ็ดแนวนี้เนาะพี่น้องแล้วเขาเจ้าอ่าอยู่บ้านนี้เขาเจ้าก็ อ่ามา มาหาเนาะพี่น้องไปหาไปหากินแต่ละมื้อเนาะพี่น้อง เฮาสิล้างก่อนนะพี่น้องเลยก็เอาไปแกงกินนะพี่น้องจักหน่อยก่อนนะพี่น้อง เฮาสิเอาออกเปิดขี้ดินนี่เนาะพี่น้อง อันนี้มันก็ มันก็เป็นตุ่มเนาะพี่น้องเนาะ มันยังเป็นตุ่มเนาะพี่น้องมันยังบ่ทันบานเนาะตัวนี้แล้วมันบานนะเนาะพี่น้องนี่เนาะ มันคล้ายๆกับเห็ดกล้วยเนาะพี่น้องเห็ดกล้วยเห็ดเฟืองกับเห็ดขี้มันต้นนี่ มันก็คล้ายๆคือกันเนาะพี่น้องแต่ตัวนี้มันสิใหญ่กว่าเห็ดอ่าเห็ดกล้วยเนาะพี่น้องเนาะ มันมีสองชนิดเนาะพี่น้อง อ่ามันมีเห็ด เห็ดขาวเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ นี่เนาะ เห็ดตัวนี้เนาะพี่น้อง เห็ดขาวมีสองชนิดเนาะพี่น้องตัวนี้มันจะบานเลยเนาะมันกับออกสีดำๆเนี่ยพี่น้องคันว่ามันมันยังบ่ทันบานมันเป็นตุ่มคือ อ่าคือเห็ดตัว เห็ดตัวนี้เนาะพี่น้อง มันกะ แซ่บกว่าเห็ดตัวนี้อีกเนาะพี่น้อง นี่เนาะ นางตีเราไปหากับนางใบเนาะพี่น้องแต่เช้านี่เนาะ เฮาบ่ได้ไปน้ำลาวเนาะเพราะว่าเฮา อ่า เฮาตื่นสายกว่าลาวอีกพี่น้อง แต่ทำอิฐเนาะพี่น้องแต่ทำอิฐเขาเจ้าอ่าเฮ็ดอ่าโรงงานมันต้นเนาะพี่น้องเห็ดตัวนี้แหละมันสิออกก่อนเห็ดอ่าตัวสีขาวนี่เนาะพี่น้องเนาะเฮาขายมันต้นให้เวียดแล้วเฮาก็ยังได้กินอ่ายังได้กินเห็ดยังได้กินเห็ดอ่าที่มันออกจากขี้มันต้นเนาะพี่น้องส่วนขี้มันต้นเนาะพี่น้องมันก็อยู่บนบางคนเขาก็เฮ็ดพุยเอาเนาะพี่น้องเขาผู้เป็นเฮ็ดพุยเนาะพี่น้องเขาเฮ็ดพุย <coughs> เฮ็ดพุยให้เฮ็ดออกนี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ฮู้คือกันว่าเขาเฮ็ดแบบใดเนาะพี่น้องแต่มันมีอยู่เนาะอยู่บ้านเฮานี่เนาะเขาเฮ็ดเนาะพี่น้องเขาเจ้าบ่อยากไปหาคือเฮาไปหาเดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องเขาเจ้าก็เอาขี้มันแล้วก็ไปเฮ็ดอยู่เรือนเนาะพี่น้องแล้วก็ได้เฮ็ดแบบนี้เนาะมันออกเฮ็ดแบบนี้แล้วพี่น้องก็อ่าเขาเจ้าก็ได้กินเลยเนาะพี่น้อง
เห็ดมันกายได้จัวมันกา
นี่เนาะพี่น้อง
บอกบอก
Này nghe ba bay.
แล้วมัน ออกมันออกแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ
มาบ้ายเอะบาร์นะเฮ็ดมันกายเด้
งามบ่พี่น้องบ้านพี่น้องเคยกินอยู่บ่พี่น้องเห็ดแบบนี้
Siap sampai.
ตะบา
นี่
เปลสิยาอันตะบา
นี่เนาะพี่น้องเนาะ
นากาแดนจิตะบาเปได้สิยาเจ็ดจอ
พี่น้องสำหรับคลิปน้องอ้วนก็ขอจบสำนี้เนาะพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้องในเด้อพี่น้องอ่าถ้าใครที่มาคลิปน้องอ้วนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอ้วนในคลิปตอนต่อไปพี่น้องใครอยากให้น้องอ้วนให้คลิปแบบใดอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ซองปุรินได้เลยพี่น้องและถ้าติดตามต่อไปเนาะพี่น้องเฮาสิพาพี่น้องกินเห็ดเนาะพี่น้องจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย